จะรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ตอนนี้ภาพที่เราเห็นกันชินตาคือดารามีอาชีพสองอาชีพสามกันทั้งนั้นค่ะคุณผู้ชมโดยเฉพาะการขายของนะคะอย่างงานนี้ค่ะเราได้เห็นทั้งผู้จัดละครมากฝีมือนะคะธงชัยประสงค์สันติร่วมขายของกับอีกหลายคนเลยค่ะทั้งคุณเปิ้ลภารดีนะคะยังมีจุ๊บแจงวิมลพันธ์พิมพ์พิมพันธ์ค่ะซึ่งก็ขายกันทั้งกาแฟเบเกอรี่หลายคนบอกทำเองกับมือนะคะก็ใช้เวลาว่างจากการทำการแสดงไปเรียนมาจากเดิมคิดว่าเป็นแค่งานเสริมสามสาวพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยคุณผู้ชมพูดได้เต็มปากว่าอาชีพค้าขายนี่แหละเป็นอาชีพหลักในตอนนี้เพราะจะให้รองานแสดงอย่างเดียวคงไม่ไหวนะคะแม้จะเห็นว่าแพลตฟอร์มออนไลน์อะไรต่างๆมากมายจริงๆแต่การแข่งขันก็สูงตามไปด้วยค่ะ
ไม่ค่ะ เราก็ถือว่าจริง ๆ อย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนาค่ะ เขาไม่ได้เลือกเราเล่นละครทุกเรื่อง จริงป่ะระหว่างที่ระหว่างที่เขาไม่ได้เลือกเราเล่นละคร เราก็ทำมาหารับประทานเลี้ยงครอบครัวไป
มันมีหลายคนที่แบบเขาก็บอกว่า เออแบบตกอับหรือเปล่าแบบมา ขายของแล้วตกอับ ขายของแล้วตกอับ คืออยากถามคำถามเดียวว่า แม่อาชีพแม่ค้าเป็นอาชีพที่ตกอับตอนไหนก่อนนึกออกปะเออเราเราก็ไม่เข้าใจความหมายนี้แล้วคือจริงๆเราว่าอยากจะให้คนมองที่ความแบบความตั้งใจความขยันความอะไรอย่างเงี้ยของพวกเรามากกว่าว่าเฮ้ยจริง ๆ เรามีอาชีพเป็นนักแสดงนะ แต่พอวันหนึ่งงานมันไม่ได้เหมือนเดิม เราไม่ได้งอมืองอเท้า แต่เราก็พยายามทำแบบทุกอย่างที่แบบเป็นอาชีพแล้วเราก็ทำอาชีพสุจริตด้วย
พี่บอกว่าอาชีพทุกอาชีพเราเป็นอาชีพสุจริตเราทำได้หมด แล้วช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ว่างงานเยอะ มันควรที่จะเป็นช่วงที่เราขวนขวายหาสิ่งใหม่ ๆ ให้กับชีวิต พี่ว่าเป็นเวลาที่เหมาะที่สุดไม่งั้นเราจะไม่มีเวลาเลย ตอนนี้พี่พิมก็ไปเรียนโท เพิ่มอีกใบหนึ่งเกี่ยวกับธุรกิจอาหาร แล้วก็มาใช่เรียนที่ดุสิตธานีเกี่ยวกับการ set up ธุรกิจร้านอาหารเลย แล้วก็ตอนนี้ก็มาทำมาทำออกแบรนด์ด้วย ก็แบบสนุกมากเลย
แม้นักแสดงรุ่นใหญ่หลายคนนะคะเมื่อเริ่มมีอายุงานมากขึ้นเขาก็มักจะผันตัวไปเป็นผู้จัดละครกันแต่ในมุมของพี่จุ๊บแจงคนนี้อยู่มานานเหมือนกันบอกว่าปัจจุบันผู้จัดละครก็ไม่ง่ายนะคะเพราะว่าไม่ค่อยมีโปรเจกต์ที่เป็นละครยาว สี่สิบ ตอนเหมือนกับเมื่อก่อนตอนนี้ส่วนใหญ่ค่ะก็ประมาณ สี่ ตอน แปด ตอนมากสุดก็ สิบหก ตอนเท่านั้นที่สำคัญหาสปอนเซอร์หรือผู้สนับสนุนยากมากนะคะจึงอยากให้มองว่านักแสดงที่มายืนขายของแบบนี้เป็นนักแสดงที่เขารู้จักปรับตัวเมื่อสถานการณ์วงการบันเทิงไม่เหมือนเดิมค่ะ